ใหม่ Isuzu D-Max X Series Vox Thailand และวันนี้เราก็มีนัดกับดีไซเนอร์สาวสวยเก่ง เจนสุดาปานโต ที่เราจะบุกไปถึงร้าน flagship store แห่งแรกของเธอ ในใจกลางกรุงเทพ และตอนนี้เธอก็รอเราอยู่ในร้านของเธอแล้ว ไปพบกับเธอกันเลยดีกว่าค่ะ
Hello ตายแล้วเป็นยังไงลูกถึงจังเลยคุณพี่
นี่
คุณพี่เจ
ค่ะ
นโหได้กลับมารายการว้าวแหวนตั้งแต่ตอนนู้นอะเทปที่สามของรายการ
ใช่ จำได้ไปเชียงใหม่อ่ะ
สองปีกว่าเกือบสามปีที่แล้วอะตายแล้ววันนี้ก็ต้องมาอัปเดตกันเล็กน้อย
ใช่ค่ะ ดีเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้นางเป็นเถ้าแก่เนี้ยแล้วนะคะมีกิจการเป็นของตัวเองดูสิร้านเจนสุดาแบรนด์เก๋ไก่มากนี่เป็นสาขาที่สอง
โอ้ ยสาธุ เออ อันนี้จริงๆแล้วอ่ะเป็นเราเคยเปิดที่พารากอนเป็น pop-up คือเหมือนอยู่สอง
อ่าฮะ อ๋อ
week สาม week แล้วก็ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่เนี่ยเนี่ยก็จะเป็นร้านที่เป็นร้านถาวรร้านแรกของเราใช
อืม โอ้จริงเหรออุ้ยเลิศมากเล่ ยอะแต่เราภูมิใจในตัวคุณพี่
ขอบคุณมาก
นี่เรียกได้ว่าเป็นแทบจะเป็นคนในวงการบันเทิงคนแรกเลยที่แบบออกมาทำแบรนด์เสื้อผ้าจริงจัง คือเราก็อาจจะเห็นแบบใน
เออ
ไอ จี ดุ้งดิ้งดิ้งด่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช
แต่นี่พี่เจนี่คือแบบแทบจะเรียกได้ว่าผันตัวมาเป็นดีไซเนอร์เต็มตัวเลยก็ว่าได้ไหมเอ่ย
่ อืม ก็ถือคือเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่ได้พูดเต็มปากว่าเออเราเรา เราเป็นทำธุรกิจเสื้อผ้าด้วยเพราะเราก็เหมือนยังเหมือนเอ่อเหยียบอยู่สองสองอย่างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ทำแค่ใน
ยังยังสองเออใช่
ไอ จี แล้วก็ขายแค่เสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนเนี้ยก็คงจะแบบบอกได้เต็มปากแล้วว่าตอนนี้เราทำสองอาชีพแล้ว
อ่าฮะ เออ
จริงๆแล้วก็คือเราเราทำเป็นนักแสดงด้วยเป็นพิธีกรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ทำธุรกิจเสื้อผ้าของตัวเอง
อือหือ เป็นดีไซเนอร์เต็มตัวเลยนะคะแล้วอย่างนี้ถามดีกว่าว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจทำไมถึงแบบคิดว่าตั้งใจอยากจะหันมาทำงานแนวนี้จริงจังเอ่ย
อืม คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจนไม่ค่อยมีคนรู้นะเจนทำเสื้อยืดของตัวเองเนี่ยตั้งแต่อายุสิบเก้า
ฮะ
คือไปเดิน sourcing ไปหาผ้ายืดอย่างที่เราชอบหาโรงงานหานู่นหานี่
จริงป่ะ
สิบเก้าอ่ะแล้วแบบ
ตั้งแต่สิบเก้าแล้วคือขายด้วยเหรอหรือแบบ
บุกตะลุย ไม่ได้ขายไงเพราะว่า
ทำใส่เอง
คือหมอเหมือนพอไปที่โรงงานเย็บผ้ายืดอะไรเงี้ยก็ต้องใช้โรงงานใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่
แล้ว minimum ละ minimum ในการผลิตอ่ะก็อย่างน้อยก็ต้องแบบหลายร้อยตัวเราก็ทำไม่ได้แล้วในขณะนั้นเราก็ยังเรียนอยู่ด้วยแล้วเราก็แบบเข้าวงการบันเทิงด้วยแล้วจะทำธุรกิจเด็กอายุสิบเก้าคือก็เลย
อ่า อ่า อืมก็ยังเร็วไปนิดนึงอืม
เออใช่ก็เลยยังไม่ได้ยังไม่ได้เหมือนแบบเขาเรียกว่าเท่าที่เข้าทางแต่ว่าเริ่มืทำจริงแต่ตอนนั้นแล้วก็ให้เพื่อนให้ช่างแต่งหน้าให้คนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ ม อ๋อ เก๋ อ่
คือก็เลยอยากจะบอกว่ามันก็เลยเป็นอะไรที่อยู่ในตัวเจนมาตลอดว่าอยากจะทำอยากจะทำอะไรเงี้ยแล้วพอืเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยถ่ายละครเสร็จแล้วพิธีกรก็โอเคแบบงานไม่ได้หนักมากก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันมีช่วงเวลามันมีช่องทางที่เราจะหยิบโปรเจกต์เนี้ยขึ้นมาทำได้อีก
อืม อ ม อือหือ อ
เราก็เลยแบบอืมทำเลย
ื ม เฮ้ยโอเคตัวแรกเลยตัวนี้
ตัวนี้ชอบใช่ไหม
สวยมากดูดูดูนางแบบเจนซูนะคะที่เจนนี่คือเป็นผ้าอะไรยังไงอ่ะตัวเนี้ย
นี่ไงตัวเดียวกันกับที่ใส่อยู่ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นผ้าตาข่ายอะค่ะซึ่ง
สวยมาก
เออใช่ซึ่งแบบทอขึ้นมาจากเครื่องพิเศษแล้วก็เจนนำเข้ามาจากญี่ปุ่น
โอ้ สวยอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ
ตัวนี้มีเรื่องตัวนี้มีเรื่องเล่าคือว่าผ้าเนี่ยมันมาเป็นอย่างนี้
อะไรยังไง เป็นยังไง
แต่ว่าจับตีเกล็ดนะคุณดูสิ
เฮ้ย
จับตีเกล็ด
นี่ตีเองเหรอ
ใช่ค่ะ
จริงป่ะ
ช่างดิฉันแบบว่าต้องตัดแว่นตาให้ไปแบบ
เอออุ้ยตายแล้วสุดยอด
ทั้งหน้าและหลังใช้เวลาใช้ผ้าไปหกเมตรนะเสื้อตัวเนี้ย
โห ฮะ
หกเมตรจริงๆจริงหกเมตร
ฮะ จริงป่ะ อ๋อเพราะมันตีเกล็ดแล้วมันก็จะย่นเข้ามาอีก
มันก็จะแบบโยมันก็จะคล้ายๆเป็นสม็อก
โอ้ my god
คือเมื่อก่อนเนี้ยก็จะมีเสื้อยืดแต่ว่าเสื้อยืดของเจนอ่ะเจนเป็นคนที่เหมือนเชื่อว่าการใส่เสื้อยืดดีๆและผ้าดีๆสักตัวหนึ่งเนี่ย
อืม
มันจะทำให้จากอะไรที่ธรรมดาธรรมดามันกลายเป็นดูเป็นคุณมี
อืม
character นะเออคุณเออมันบ่งบอกอะไรหลายๆอย่างได้แล้วมันทำให้ดูดีขึ้นได้จากอะไรที่มัน
อ้า เก๋ไก๋ อือหือ เออจริง
simple มากคนนึกไม่ถึง
อ๋อ ใช
เออเจน่ก็เลยเนี่ยพยายามทำเรื่องของทรงแล้วก็เรื่องของเนื้อผ้าน้ำหนักของผ้าอันนี้คือสิ่งที่เราเน้นแล้วแล้วเราก็เลยแบบคนเขาชอบของเราเราทำเป็นคอลเลกชันดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ อืม เออเพราะว่าเสื้อผ้าเสื้อยืดพี่เจนประสบความสำเร็จมากนะคะนางต้องละเวลาจากการถ่ายละครและเป็นพิธีกรนั่งแพ็คลังแพ็คกล่องแบบโอ้แบบเป็นภูเขามากเลยอะ
เออ เออใช่ จริงๆ แต่เชื่อป่ะแหวนว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นพอเราคิดว่าเออคนชอบของเราเราทำเป็นคอลเลกชันดีกว่าเนอะ
จริงเหรอ มันดูเหมือนจะง่ายเลยละคนเข้าใจว่าจะง่าย
มันเออมันดูเหมือนมันดูเหมือนจะง่ายแต่เชื่อไหมว่า เงินที่เสียลงไปผ้าที่ซื้อมาช่างที่จ้างมาทุกสิ่งทุกอย่างพังไปสองคอลเลกชันน่ะหนึ่ง
เฮ้ย
หนึ่งปีเต็มๆคือหนึ่งปีเนี้ยจะมีสองคอลเลกชันใหญ่
พังยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยดิออกจะดูอุ๊บผู้ประสบความสำเร็จดิฉันนะคะ
ใช่ไหมนี่ไม่มีใครได้เห็นไงคือมันไม่ออกมา
เจนเจนสุดา signature ที่เป็นเสื้อเนี้ยตัวตัวแรกๆเลยดิฉันมีทุกสีมีมีทั้งแบบมีปักเอวมีทั้งแบบไม่ปักเอวมันแบบมันใส่ได้ทุกทุกงานทุกโอกาสจริงๆโอ
เออ ใช่ นี่มันแบบลูกค้า เออ ใช่ก็คือเป็นเป็นหนึ่งปีที่
้
ไม่มีใครได้เห็นผลงานที่มันออกมาเนี่ยไม่มีเลยเพราะว่าเจนแบบ ไม่เอาอ่ะแล้วก็เก็บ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 ไม่ไม่โปรโมทไม่เอาใช่เพราะว่ามันเหมือน
ไม่ปลื้มก็เก็บไม่ปลื้มทลายมันทิ้งหมดเลย
ด้วยระยะเวลาการการการ planning ของเวลาเนี่ยมันก็สำคัญมากแล้วเรื่องของวิธีการผลิตหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็เป็นหนึ่งปีที่โอ้โหเรียนรู้ด้วยความเจ็บปวดเงินมหาศาลที่แบบหมดไปแต่แบบ
อ่าฮะ อืม อือหือ จริงเหรอ
ไม่เอาเพราะว่า
เป็นบทเรียนเนาะ
เออใช่
หืม เป็นยังไงล่ะคะคุณผู้ชม การที่จะเป็นดีไซเนอร์ที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งนั้น ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายๆเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับช่วงหน้าเหล่าสาวกแฟชั่นห้ามพลาดเด็ดขาด กับ Collection Spring Summer สองพันสิบห้า ของแบรนด์เจนสุดา จะสวยแซ่บโดนใจสาวๆขนาดไหน อีกสักครู่เดียวค่ะ